หัวข้อต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการสร้างไฮเปอร์ลิงก์ระหว่างเฟรมกันนะคะ เห็นว่าเฟรมที่เราแบ่งมานี้เรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดว่านะคะ เรามีการ สร้างเมนูไว้ที่ เว็บเพจที่อยู่ทางเฟรมทางซ้ายมือตรงนี้ เราอยากจะสร้างไฮเปอร์ลิงก์เมื่อเราคลิกที่ไฮเปอร์ลิงก์ตรงนี้ เราอยากให้มันแสดงผลที่เฟรมตรงกลางก็คือส่วนนี้นะคะ แต่ส่วนซ้ายมือกับส่วนด้านบนยังอยู่คงที่ วิธีการสร้างไฮเปอร์ลิงก์ตรงนี้นะคะ จะคล้ายๆกับการสร้างไฮเปอร์ลิงก์ทั่วไป แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าเราต้องกำหนด Target นะคะว่าผลของการลิงก์เว็บเพจนั้นจะแสดงที่ไหน ซึ่ง Target ตรงนี้คือเราต้องระบุชื่อเฟรมของตัวที่เราต้องการแสดงผลไปนะคะ เช่น ตัวนี้มันจะเป็นเฟรมที่ชื่อว่า main frame นะคะ หรือให้คุณเลือก Windows แล้วก็เลือกคำสั่งเฟรมเห็นว่าตัวนี้ชื่อ main frame เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสร้างลิงก์จากตัวเฟรมทางซ้าย แล้วต้องการให้แสดงผลทางขวา ต้องระบุ target ไปว่า ปลายทางในการแสดงผลก็คือตัวเฟรมที่ชื่อว่า main frame ตัวนี้นั่นเองนะคะ มาดูวิธีการสร้างไฮเปอร์ลิงก์กัน รูปภาพของเมนูที่อยู่ในส่วนของเฟรมทางซ้ายนี้เป็นรูปภาพขนาดใหญ่ที่เราใส่เมนูไว้ทั้งหมด 6 ตัว เราต้องการจะนำมาสร้างในไฮเปอร์ลิงก์เพราะฉะนั้นเราจะใช้เครื่องมือ Hotspot ที่ใช้ในการสร้าง Image Map นะคะ ก็คือ ให้รูปภาพตรงนี้สามารถที่จะลิงก์ไปได้หลาย ๆ ที่ โดยการวาด Hotspot เข้ามาในแต่ละปุ่ม แล้วก็ลิงก์ไปในแต่ละไฟล์นั่นเองนะคะ ให้คลิกเลือกที่รูปภาพ จากนั้นเปิด Panel Property ขึ้นมานะคะ ที่ Panel Property นั้นจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการสร้าง Hotspot สำหรับกำหนด Hyperlink แต่ละส่วนของรูปภาพนะคะ อยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ก็คือวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็รูปหลายเหลี่ยม เหมือนกับที่เราเคยทำมาในหัวข้อการสร้าง Image Map นะคะ เราจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่ารูปของเรานั้นตัวเมนูเป็นปุ่มสี่เหลี่ยม ก็คลิกที่เครื่องมือนะคะ แล้วก็วาดลงไปบนรูปภาพ จากนั้นมากำหนดนะคะว่าจะให้มันลิงก์ไปยังไฟล์เว็บเพจใด คลิกที่ปุ่ม Browse for File แล้วก็เลือกชื่อไฟล์นะคะ เมื่อกี้เราเลือกที่ปุ่ม Flower เราก็จะเลือกเว็บเพจที่เกี่ยวกับ Flower มา แล้วก็ได้มาหนึ่งปุ่มแล้วนะคะ ถ้าคุณมองไม่เห็นรูปภาพก็ปิดตัว Panel Property ไปก่อน แล้วก็คลิก นะคะ แล้วก็วาดตัว Hotspot ตัวที่2 ถ้ามองไม่เห็นนะคะ ก็เลื่อนตัวเฟรมข้างบนขยับขึ้นไปหน่อยหนึ่งได้ ตัว Hotspot ตัวที่ 2 ตัวนี้เราจะให้ลิงก์ไปที่เพจที่ชื่อว่า Animal นะคะ คุณก็คลิกแล้วก็เลือก Web Page แล้วก็เลือกโอเค ต้องกำหนด Target ด้วยนะคะว่าต้องการให้แสดงผลที่เฟรมไหน นะคะเราต้องการแสดงที่เฟรมที่ชื่อว่า Main Frame คุณก็คลิกเลือกด้วย แต่อันแรกคุณไม่ได้เลือกนะคะ คุณก็กลับมาเลือกได้ อันนี้คือ Hyperlink ที่ 2 จากนั้นก็วาด Hyperlink ตัวที่ 3 ขึ้นมา และกำหนดลิงก์ไปที่ Hyperlink ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ C นะคะ โอเค ปิดไปดูนะคะ จากนั้นก็กำหนด Hyperlink ให้กับเมนูที่เหลือ ตอนนี้ก็เลือก ไฟล์ที่ชื่อว่า river กำหนด target เป็น main frame แล้วเรามาดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าเรากำหนดลิงก์นะคะไปยังเว็บเพจอื่นๆแล้ว แต่เราไม่ได้กำหนด target ผล จากการที่เราขอดูนะคะ มันจะเป็นอย่างไร สมมติว่าเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราไม่กำหนด target นะคะ ตัว mountain หลังจากที่คุณสร้าง hyperlink เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกมาที่เครื่องมือนะคะ pointer แล้วก็ปิด panel property ไป คุณก็จะเห็นว่านี่คือ hotspot hyperlink ที่คุณสร้างขึ้นสามารถปรับขนาดนะคะ หรือขยับย้ายตำแหน่งมันได้ ตัวนี้ไม่ได้สร้างนะคะ จากนั้นก็ save web page แล้วก็ save frame set นะคะ ที่คุณมีการแก้ไข โดยคลิกที่ปุ่ม save all ของเครื่องมือ Standard ตัวนี้ ไปดูผลลัพธ์ของการสร้าง Hyperlink ก็คลิกที่ Preview in Browser นะคะ ทดสอบโดยการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม แล้วก็คลิก จะเห็นว่านะคะ เว็บเพจที่เราสั่งลิงก์ไปจะแสดงผลที่เฟรมที่ชื่อว่า main frame ตัวนี้นะคะ ขอสั่ง maximize ก่อนนะคะ คลิกที่ Animal ก็จะแสดงผลตรงนี้เหมือนกัน เนื้อหาถ้าเกิดว่าตัวเว็บเพจนี้เนื้อหาเยอะเราเลื่อน ส่วนที่อยู่ด้านบนกับด้านซ้ายจะอยู่คงที่เห็นไหมคะ มันจะไม่มีการขยับหรือเปลี่ยนแปลง ตัวนี้เราลืมกำหนด target เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกที่ Hyperlink มันจะแสดงผลแทนที่ณตำแหน่งที่เราสร้าง Hyperlink นะคะ คุณก็ back กลับได้ ส่วนตัว River ตรงนี้เรากำหนด target เป็น main frame มันก็จะแสดงผลที่นี่เหมือนกัน ตัว Mountain เราก็ไม่ได้กำหนด target เพราะฉะนั้นมันก็แสดงแทนที่นะคะ จะเห็นว่าการทำงานของ ตัวเฟรมนั้นก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำมาสร้าง เว็บเพจของคุณนะคะ โดยการแบ่งเป็นส่วนๆได้ แต่ต้องระวังให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีการแบ่งเฟรมแล้วคุณต้องมีการเตรียมเนื้อหาให้พร้อม ว่าด้านบนคุณจะแสดงเนื้อหาอะไรออกแบบมาให้พอดีกับเฟรม ทางด้านซ้ายมือคุณจะแสดงเนื้อหาอะไรก็ออกแบบ เนื้อหาให้พอดีกับความกว้างของเฟรมนะคะ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ก็เหมือนกัน เฟรมใดๆก็ตามที่ต้องการนำมาแสดงทางด้าน ขวามือตรงนี้ควรจะออกแบบไม่ใหญ่จนเกินไปไม่งั้นมันจะล้นจอนะคะ มันจะไม่สวย สังเกตว่านี้เราจะออกแบบได้พอดี เห็นไหมคะ นี่คือการนำระบบเฟรมมาใช้ในการแบ่งเว็บเพจค่ะ